แล้วพวกคนค้าขายตามงานประจำปีล่ะคะทำไงพวกงานกาชาดหรืองานวัดใหญ่ๆหรืออะไรประมาณนี้ใช่ปะ คนที่มีชื่อเสียงจะได้รับคำเชิญไปก่อนและได้รับทำเลที่ดีที่สุดก่อน ชื่อเสียงไหนๆก็ชื่อเสียงในออนไลน์ที่แบบโอ้ยคนติดตามเป็นแสนคนดูเป็นแสนเป็นล้านวิว เอาโปรไฟล์ในช่องนะเอ้ยพี่ผมมีชื่อเสียงมีฐานลูกค้าประมาณนี้นะผมเป็นร้านดังนะ โอกาสได้ที่ดีๆมีก่อนไหมโอกาสถูกรับเชิญมีก่อนไหม เข้าใจตรงนี้ถึงแม้บางที่อาจจะมีการประมูลที่อะไรก็ได้แต่คนที่ขายดีมีชื่อเสียงก็มีกำลังทรัพย์ในการประมูลที่เพื่อให้ดูคนแห่เข้าร้านแล้วทำคอนเทนต์คนก็ยิ่งวิ่งเข้ามาอีกปะ ชื่อเสียงคือต้นทุนอีกอย่างหนึ่ง เข้าใจตรงนี้นะโอเคก็ ต้องบอกงี้ว่า ไม่ว่าจะขายประจำปีที่ไหนมันจะเป็นลักษณะนี้ ฟังให้ดีนะ ประจวบมาไหมคะ นครสวรรค์มาไหมคะเชียงใหม่มาไหมคะกรุงเทพมีไหมคะโคราชมีไหมคะ สุราษฎร์มาเมื่อไหร่คะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแล้วเราไปที่นั่นฐานแฟนที่นั่นก็จะวิ่งไปซื้อที่นั่น มันเป็นอารมณ์เหมือนนักร้องอะไปอยู่ที่ไหนพวกฐานแฟนก็จะขับรถเสียค่าน้ำมันซื้อบัตรแล้วตามเข้าไปกรี๊ดอยู่ในนั้น มันคือสิ่งนั้น อุ้ยที่โคราชรออยู่เลยพอไปที่นั่นพอเรามีชื่อเสียงแล้วคนก็แห่ไปซื้อเราที่นั่น เหมือนปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับขายกุ้งแช่น้ำปลาแล้วคนก็ไปต่อคิวทั้งที่รถและร้านค้ายังไม่มาจอดขายมันคือสิ่งนั้น เข้าใจสิ่งที่พี่ตี๋พูดใช่ไหมพอดังแล้วขายอะไรที่มันบางทีแม่งโคตรเพนอะน้ำ อะไรนะกุ้งแช่น้ำปลาโคตรเพนที่ใครก็ทำได้กูก็ซื้อแกะกุ้งเสร็จน้ำปลาที่รถเทฟืบไปใส่ตู้เย็น2 ชั่วโมงมาอร่อยหอมสุดๆแหละ เข้าใจตรงนี้ปะแต่ซื้อกับคนมีชื่อเสียงอ่ะมัน work กว่า นะคนที่มีชื่อเสียงคนที่สร้างตัวตนแล้ว ได้รับโอกาสก่อนเสมอและเมื่อได้รับโอกาสก่อน ก็มีโอกาสที่โอกาสมันจะวิ่งเข้าหาคนที่มีโอกาสอยู่แล้วอันนี้มันเป็นหลักของ ระบบธรรมชาติบนโลกนี้เลยนะ คนที่ชนะจะชนะเพิ่มเติมถ้าไม่ประมาท แพ้แล้วแม่งแพ้ยับยับเลยจะบอกให้ นะโอเคฉะนั้น ไปสร้าง การรับรู้ของตลาดไปสร้างตัวตน ไปสร้างการรับรู้ซะว่าเอ้ยฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะด้านกะละแมนะ ด้านลูกชิ้นนะด้านไก่ย่างนะด้านจุดๆๆนะด้านอะไรก็ได้ที่เราจะต้องไปขายตรงนั้นนะด้านไม่รู้แล้วแต่ everything อ่ะ มันจะทำให้เราหากินได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เราอาจจะยังคิดไม่ถึงนะ แต่เดี๋ยวกลิ่นมันจะมา เราทำงานประจำปีอะไรไปสักอย่างเนี่ยพอมันเริ่มดังสมมตินะง่ายๆ ขายของอะไรบางอย่าง แล้วลูกค้าเริ่มถามหาอะไรบางอย่างเฮ้ยก็ทำคลิปเกี่ยวกับอันนั้น ยังไม่ต้องซื้อมาขายจริงสักเท่าไหร่ กลิ่นมันมาลองทำลองปักตะกร้าลองส่งชื่อที่อยู่โอนตังแล้วส่งให้ลูกค้า แล้วมีรีวิวนิดหน่อยว่าเราส่ง เราจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่เราจะไปได้อีก ฟังให้ดีแล้วกันนะจักรวาลแม่งจะส่งช่องทางอันใหม่มาให้ ภาษามันจะอีกขั้นหนึ่งใครที่ยังเข้าไม่ถึงจะยังไม่เก็ตแต่ ครูตี๋ถ่ายทอดได้ดีที่สุดณตอนนี้คือภาษานี้จักรวาลมันจะส่งอะไรบางอย่างมาเหมือนกับตอนนี้จักรวาลส่งอะไรบางอย่างให้เราเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่ครูตี๋ทำให้เราเนี่ย เข้าใจปะเราไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญนะ เรากำลังคิดเรากำลังหาวิธีพัฒนาตัวเองอะไรบางอย่างไม่งั้นเราดูไม่ถึงตรงนี้เราปัดครูตี๋ทิ้งไปแล้ว เข้าใจนะทำไปเถอะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าบอกเราเองว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราทำเพิ่มทำเพิ่มแล้วสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งกูยืนจุดหลัก มันไม่ต้องเหมือนครูตี๋ก็ได้กูคือเบอร์หนึ่งของไทยไม่ใช่กูคือเบอร์หนึ่งของอำเภอนี้ไว้เฮียกูยึดพื้นที่ไปเลยใครจะสร้างใหม่มึงคือเบอร์สองมึงสู้กูไม่ได้ เก็ตปะเราไม่จำเป็นต้องยึดทั้งจังหวัดบางทีทั้งจังหวัดอะเราอาจจะมีคนทำแหละ แต่ถ้ากูใน อำเภอแล้ววะกูในตำบลคนในตำบลน่ะตั้งหลักเท่าไหร่แล้วถ้ามาใช้บริการเราหมดเราดังที่สุดในตำบลในเรื่องนั้นตัดผมชายอันดับหนึ่งของตำบลนั้นน่ะ แค่นั้นน่ะ แม่งก็ระดับเท่ากับกำนันเท่ากับผู้ใหญ่บ้านเราไม่ต้องการบางทีเราไม่ต้องการยอดขายแบบกูจะไปพันล้านร้อยล้านขนาดนั้นกูต้องการยอดขายที่กูอยู่ได้ดูแลครอบครัวกูได้กูมีความสุขของชีวิตนั่นคือสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นก็เพียงพอแล้วบางทีเราไม่ต้องการแบบร้อยล้านพันล้านอะไรขนาดนั้น ตั้งตัวให้ได้แล้วเดี๋ยวลุยไปต่ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคลิปนี้เท่านี้